สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอยู่กับที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงแล้วก็ช่อง YouTube ของน้องดานะคะฟอร์ด By ดานั่นเองค่ะวันนี้นะคะน้องดานะคะอยู่กับตัวด้านหลังนี้ซึ่งเป็นตัวรุ่นที่ขายดีในตัวรุ่นสี่ประตูเลยนะคะคือตัวรุ่น ดี บี แอล คือ สี่ ประตู XLT นั่นเองค่ะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะราคาเนี่ยจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะแล้ววันนี้นะคะมาพร้อมกับออปชันที่น้องดานะคะแต่งออกมานะคะแบบว่าดูหล่อดูเท่มากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวลูกค้ามาดูกันนะคะว่าวันนี้น้องดาจะรีวิวการตกแต่งของตัวรถคันนี้เป็นแบบไหนกันบ้างนะคะแต่ก่อนที่จะรีวิวเลยนะคะสำหรับรุ่นตัว XLT สี่ ประตูนะคะน้องดาเนี่ยมีโปรโมชั่นนะคะออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะนะคะหรือเป็นดอกเบี้ยต่ำก็มีนะคะลูกค้าสามารถติดต่อเพื่อเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นนะคะกับน้องดาได้ทุกเดือนเลยนะคะอ่าเริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับตัวด้านหน้าของตัวนี้นะคะกระจังหน้าของเรานะคะเปลี่ยนนะคะเป็นตัวทรง Raptor ค่ะแต่ลูกค้าสังเกตเห็นไหมคะว่าถ้าเมื่อก่อนเป็นทรง Raptor เนี่ยก็จะมีแค่ตัวกระจังหน้าที่ตัดอยู่แค่ตรงนี้ FORD ใช่ไหมคะเอ่ออันนี้นะคะลูกค้าแต่ตรงนี้ก็จะมีสองตัวกาบด้านข้างนะคะคู่ด้านข้างเพิ่มเข้ามานะคะเพื่อตกแต่งอีกสไตล์หนึ่งของตัวรถนะคะตัวนี้ลูกค้าเลือกฟอนต์นะคะ FORD เป็นสีดำตัดกับขอบสีแดงนะคะเพื่อให้รถดูมีมิติแล้วก็ดูโดดเด่นกับตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟนะคะตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี ให้สองหน้ากระจังสามจุดนั่นเองค่ะแล้วก็ ในส่วนของตัวด้านล่างต่อเลยนะคะด้านล่างนะคะในส่วนของด้านล่างจะพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกค่ะตัวนี้นะคะก็ที่สัญลักษณ์ที่แจ้งว่ารุ่นนี้นะคะเป็น XLT ก็คือ XLT เขาจะเด่นเรื่องของการที่เขามีสีโครเมียมนะคะในการตัดเข้ามานะคะตรงนี้ค่ะ แล้วที่ลูกค้านะคะสังเกตเห็นว่าอ่ะน้องดาทำไมบางทีเวลาพี่เลี้ยวรถไฟตัดหมอกพี่ติดข้างเดียวนะคะ อันนี้น้องดาจะแจ้งว่าการที่ไฟตัดหมอกติดข้างเดียว อันนี้ก็คือไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกตินะคะ ในตัวรุ่น Next Gen ค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ เวลาที่เราหักเลี้ยวข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ไฟตัดหมอกข้างนั้นจะติดให้อัตโนมัตินะคะ เพื่อเพิ่มความสว่างนะคะในในวงเลี้ยวให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าในการใช้งานนะคะอ่ะต่อมาเลยมาพร้อมกับตัวไฟหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แล้วเช่นกันค่ะสำหรับรุ่น XLT นะคะ ลูกค้าติดครอบไฟหน้าเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วด้านล่างมีห่วงลากจูงเข้ามาให้ด้วยนะคะ ยึดติดกับตัวคัสซีรถเลยนะคะสำหรับรุ่นตัว Next Gen ค่ะ มาต่อกันตัวด้านข้างตัวรถต่อเลยนะคะ ด้านข้างคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนคิ้วล้อค่ะทำคิ้วล้อขนาด หก นิ้วแบบหมุดนั่นเอง ซึ่งตัวเดิมจะเป็นคิ้วล้อ สาม นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็ครอบเข้าไปเลยนะคะ ติดคิ้วล้อ หก นิ้ว แล้วก็หล่อๆเท่ๆที่ลูกค้าเห็นนะคะคันนี้เนี่ยน้องดาเปลี่ยนในส่วนของตัวแม็กนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแม็กตัวใหม่นะคะ แล้วก็จะใช้ตัวยางมอนเตอร์สเปค เอ ที สาม เหมือนเดิมนะคะ คือ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ ก็คือตัวนี้น้องดาเปลี่ยนเป็นล้อขอบ สิบแปด ให้นะคะสำหรับตัว XLT ค่ะ รถเนี่ยก็จะดูออฟโรดขึ้นแล้วก็ดูเท่ขึ้นดุดันขึ้นนะคะ ด้านโลโก้ด้านข้างก็จะตัดด้วยกับสีโครเมียมที่แจ้งว่ารุ่นนี้เป็นตัวเทอร์โบก็คือเทอร์โบเดี่ยวนั่นเอง มาพร้อมกับตัวแรงม้านะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ซึ่งเป็นแรงม้ากับแรงบิดที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้เป็น หก เกียร์นะคะ มาต่อกันที่กระจกด้านข้างเลยตัว XLT ของเรามีระบบเป็นส่วนของตัวไฟเลี้ยวแบบอัตโนไฟเลี้ยวนะคะ พับเก็บอัตโนมัติ แล้วก็ปรับแบบอัตโนมัติเข้ามาให้แล้วด้วยนะคะสำหรับตัวนี้คิ้วล้ออ่ะคิ้วด้านค่ะคิ้วกันศาสตร์ค่ะ ติดบานด้านหน้าบานผู้โดยสารเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวรองเบ้ามือจับค่ะ ของเราก็ติดตั้งให้เพิ่มเติมเรียบร้อย ที่สำคัญนะคะ ถ้ากุญแจอยู่กับในกระเป๋าแบบนี้นะคะ ที่น้องดามีอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะคือถ้าลูกค้าซื้อของนะคะ ลูกค้าสามารถล้วงเปิดรถนะคะ โดยการที่ล้วงมือได้เลยเพราะว่ากุญแจของเราเป็นแบบ smart keyless นั่นเองค่ะ หรือถ้ากุญแจอยู่กับเราเราสามารถกดปุ่มตรงนี้แล้วก็เป็นการล็อกรถได้เช่นกันค่ะ อันนี้คือดีมากๆเลยนะคะ แล้วลูกค้าเลือกลายกราฟิกด้านข้างค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นตัวคำว่า Ranger นั่นเอง แล้วก็มีสัตว์โคเล็กน้อยนะคะคันนี้ลูกค้าไม่ได้เน้นเรื่องติ๊กเกอร์ที่เยอะนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับบันไดดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย ด้านหลังมาเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วที่ลูกค้าเห็นด้านหลังคือบันไดขึ้นนั่งท้ายเราก็ยังมีมาให้นะคะ แล้วก็คันนี้ไม่ได้ติด roll bar ค่ะ แต่ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยขอบเนี่ยค่ะ liner เขาจะมีขอบมาให้เลย เรียบร้อยเลยนะคะ จะมีเตรียมตัวรองแบบไว้ยึดเจาะหรือจะติดอนาคตนะคะ หรือถ้าไม่ติดเนี่ยเวลาใส่ liner เนี่ยลูกค้าสามารถพาดสัมภาระแล้วก็ไม่โดนกับตัวรถ ซึ่งอันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะพาดตรงมุมไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะไม่โดนในส่วนของตัวตัวรถจริงๆเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ขอบ liner แบบนี้เลยนะคะ ด้านท้ายมาพร้อมกับไฟท้ายแบบใหม่ แล้วก็ตัวชุดครอบไฟท้ายนั่นเองค่ะ พร้อมกับสติกเกอร์ Ranger คำนี้นะคะ ตัวนี้ก็แบบตกแต่งนิดนึงลูกค้าก็ตกแต่งแบบไม่ได้เยอะมากในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามค่ะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวรุ่น XLT เรามีกล้องนะคะ มองหลังให้แล้วด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะแสดงผลอยู่ที่หน้าจอด้านในของตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็ฝาท้ายแบบปั๊มนูนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นกันชนท้ายนะคะ ของรุ่น XLT ลูกค้าสังเกตง่ายๆนะคะ รุ่น XLT กันชนท้ายหรือตัวกระจกเนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะของเรา มีไม้บรรทัดพร้อมกับตัวคีบปากกามาให้นะคะ ครบเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ liner ของเราเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งสะดวกสบายแล้วก็ขนของได้เยอะนะคะ ซึ่งรถตัว Next Gen เราเนี่ยค่ะ ขยายฐานล้อเพิ่มขึ้น ห้าสิบมิลลิเมตรทำให้เราสามารถบรรทุกนะคะของได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ แบบนี้เลย ด้านบนเป็นครีบฉลามนะคะ มีมาให้แล้วนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกติดในส่วนของตัวคิ้วอ่าตัวเสาอากาศสั้นก็ได้นะคะ มาดูภายในด้านในต่อเลยนะคะ รุ่น XLT ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะทำภายในแบบเบาะใหม่นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะปกติ XLT เรานะคะ ก็คือจะเป็นเบาะผ้านะคะ คือตัวกำมะหยี่ แต่ตัวนี้ลูกค้าเลือกทำเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็เดินด้ายขีบแดงแบบนี้เลยค่ะ เราก็จัดให้กับลูกค้าได้เลย พร้อมกับด้านหลังเนี่ยมีแอร์แยกมาให้แล้วด้วย พร้อมกับตัวที่เสียบไฟนั่นเองค่ะตัวนี้นะคะ XLT ของเราที่ลูกค้าเห็นนะคะ ขนาดห้องผู้โดยสารเนี่ยก็กว้างนะคะ แล้วก็นั่งสะดวกสบายนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มาดูด้านหน้ากันตัวรถต่อเลยนะคะ นี่ค่ะ ตั้งแต่แผงประตูนะคะ เราทำเดินด้ายสีแดงตามที่ลูกค้าสั่งเลยนะคะ ปุ่มควบคุมนะคะ กระจกต่างๆ อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ต่อด้านในเลยมาพร้อมกับตัวไฟนะคะ รุ่นนี้ XLT เราเป็นไฟออโต้เข้ามาให้แล้ว แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนออโต้มาให้แล้วค่ะ มาพร้อมกับตัวปุ่ม Push Start นะคะสำหรับรุ่นนี้ก็มีมาให้ครบถ้วนเลยนะคะ การตกแต่งคอนโซลดีไซน์นะคะ ก็จะตัดด้วยกับตัวสีแบบว่าดำเงานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดมีขอบโครเมียมเนี่ยดูหรูหรามากๆเลยนะคะที่แล้วก็ในส่วนของตัวด้านในนะคะ ลูกค้าเห็นตัวหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะคะ แล้วก็จอกลางค่ะของเราเป็นเหมือน iPad เนี่ยของเราเนี่ยขนาด สิบ นิ้วนั่นเองค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ระบบ Ford Pass เรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญนะคะ ระบบ Sync สี่ โฟร์ เอ เราก็ยังใช้งานได้กับรุ่นนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างถัดมา มาพร้อมกับช่อง ยู เอส บี สอง ช่อง แล้วก็ที่แท่นชาร์จไร้สายนะคะ พร้อมหัวเกียร์แบบใหม่นะคะสำหรับรุ่น XLT ค่ะ ที่ลูกค้าเห็นนะคะเบาะนะคะด้านหน้านะคะ เราก็ทำใหม่หมดเลยนะคะ ก็คือทำเป็นเบาะหนังนะคะ แบบนี้เดินด้ายสีแดง ลูกค้าให้สกรีนนะคะ ปักตัวนี้นะคะ ตรงคำว่า Next Gen Ranger นะคะ ลูกค้าสามารถ สั่งน้องดาได้นะคะว่าจะตกแต่งหรือปักเป็นแบบไหนนะคะ ด้านบนไฟนะคะของเราก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะคะ ตัวกระจกที่เรามองหลังนะคะ ตัวนี้มีมาให้ครบถ้วนน่าใช้งานมากๆเลย รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ไม่น่าถึงเป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็ดีที่สุดสำหรับตัว Ford เลยนะคะอ่า สำหรับตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะของเราตัวนี้นะคะ ก็ในส่วนของเรื่องความปลอดภัยนะคะ เรามีในส่วนของตัวระบบ เอ บี เอส นะคะ ป้องกันล้อล็อกนะคะ แล้วก็ระบบ อี บี ดี นะคะ กระจายแรงเบรกนะคะ พร้อมกับตัวระบบ PROM ป้องกันการพลิกคว่ำเข้ามาให้กับลูกค้าครบถ้วนเลยค่ะ ลดราคาที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ ลูกค้ากับออปชันที่มาเต็มแบบนี้นะคะ พร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องดาในการทำคลิปรีวิวรถการตกแต่งให้กับลูกค้าดูทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอไปก่อนนะคะ แต่อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปวิดีโอของน้องดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching. Early morning on a Saturday. Wake up, time to get it started. No one's gonna get in your way. No one's gonna leave you broken hearted. You don't need nobody else. Everyone knows you're doing well, so well. Yeah, not a worry in the world, you ain't scared of nothing. You a boss kind of girl, you got all you wanted. Earned yourself a quick break in the morning. It's